จ้ะพี่น้อง หลังจากที่ งัวเราคลอดออกมาได้ ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะค่ะเราก็จะให้เขาพักเมื่อยก่อน หลังจากนั้นพ่อบ้านก็จะทำการ เอ่อรีดนมให้งัว ป้อนงัวที่เกิดใหม่เนาะค่ะ เราต้องช่วยเขาจ้ะพี่น้อง ถ้าเราบ่ช่วยก็ งัวน้อยคลอดออกมาก็จะกินนมบ่ได้เนาะค่ะ เห็นบ่จ้ะ
อืมให้เหยียบ
มืดแน่เนาะค่ะพี่น้อง มืดอีหลีล่ะ มันยามคืนเนาะ ตอนนี้ก็ประมาณสี่ทุ่มแล้ว งัวก็จะกินนมบ่ได้ค่ะ เราต้องช่วยเนาะ ช่วยงัวน้อยเราก็จะรีดใส่ขวดแล้วก็มาป้อนเขา มันแนมบ่เห็นจ้ะพี่น้อง ก็ต้องขออภัยเด้อจ้ะ นี่จ้ะ ยังลุกบ่ทันได้อยู่ เพราะว่าเขายังบ่ทันได้กินนมเนาะค่ะ ถ้าเราปล่อยไว้จั่งซี้ก็ งัวก็บ่ได้กินนม มันก็มีตัวอย่างให้เห็นเห็นเนาะค่ะ ใน YouTube บางช่องเนาะ ลูกงัวบ่ได้กินนมหลายมื้อเขาก็จะอ่อนแรงแล้วก็ ตายไปในที่สุด เราต้องช่วย งัวคอกเราได้ช่วยทุกโตจ้ะ ต้องได้รีดนมป้อนแบบนี้ทุกโต เพราะว่า กรรมพันธุ์แม่เพิ่นเป็น เต้านมหัวนมใหญ่ค่ะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง ส่ำกันกับหน่วยบักหุ่งเอาโลด แป๊บหนึ่งเด้อค่ะพ่อบ้านเพิ่นกำลังเตรียมอุปกรณ์ เราต้องช่วยจ้ะพี่น้อง เราก็จะต้อนเขาเข้าซองแบบนี้เนาะค่ะ การรีดนมงัวเราจะเข้า ทางข้างเนาะค่ะเราอย่าไปเข้าข้างหลัง งัวบางตัวเพิ่นจะเพิ่นจะเตะเนาะค่ะ เพิ่นจะดีด แล้วก็เอาไม้ขัดไว้แบบนี้จ้ะ ก็จะทรมานนิดหนึ่งเนาะค่ะเนาะ บ่เป็นหยังค่ะ เพราะว่าเราเราต้องช่วยน้อง ต้องมัดขาอยู่บ่
มัน อันตรายมันถีบมากครับ ไม่เป็นไร
หลังจากนั้นเราก็จะใส่เชือกเนาะค่ะ ถ้ามีเชือกอ่อนๆก็จะดีเนาะค่ะ มันก็จะบ่เจ็บขา เห็นบ่ค่ะพี่น้อง เข้าไปใกล้บ่ได้ย้านเพิ่นดิ้น เพราะว่าเพิ่นจะหวงลูกเพิ่นเนาะ ย้านเพิ่นคิดว่าเราจะไปทำร้ายลูกเพิ่น พ่อบ้านก็จะนมแม่เพิ่นเริ่มมาแล้วเนาะจ้ะ เห็นนมเพิ่นหยดติ๊งติ๊งติ๊งจั่งซั้น เราก็จะเฮ็ดบ่วงแบบนี้เนาะ แล้วก็จะมีไม้อีกอันหนึ่งเนาะค่ะ อยู่ข้างล่างเห็นบ่ พ่อบ้านเพิ่นเฮ็ดไว้ มัดขาเขาไว้แบบนี้ แต่ก็บ่มัดบ่มัดแน่นเกินไปเนาะค่ะ มันจะเฮ็ดให้งัวดิ้นแล้วก็เชือกจะรัดขาเขาเป็นแผลได้ เราจะเฮ็ดแบบนี้จนกว่างัวน้อยเพิ่นจะกินนมเองได้ แต่ตอนนี้ยังใหม่อยู่เนาะ เราก็จะรีดป้อนก่อน หลังจากนั้นก็เดี๋ยวเราก็จะรีด รีดนมให้หัวนมมันเหี่ยวแฟบลงกว่านี้ แล้วก็ลูกเขาลุกขึ้นยืนได้ เราก็จะพยายามเอาลูกเขาไป ไปคาบหัวนมแล้วก็ดูด ฝึกให้เขาดูดนมไปในโตนำเนาะ ป้อนนำแล้วก็ฝึกเขาดูดไปในโตนำ แต่ว่าตอนนี้คือช่วงแรกนี่เราต้อง เราต้องช่วยเขาก่อนจ้ะ เราต้องทำการรีด เดี๋ยวจะไปทางพู้นเนาะค่ะ ให้เบิ่งชัดๆ เขาจะก็จะดิ้นแหน่เป็นธรรมดาล่ะค่ะ เพราะว่าเขาจะเจ็บ แบบนี้เลยจ้ะ พ่อบ้านก็จะรีดใส่เหยือกแบบนี้เนาะค่ะเนาะ การรีดนมก็ต้องรีดเบิดทุกเต้าเนาะค่ะ เพื่อที่จะบ่ให้แบบ หัวนมเขาเต้าหนึ่งน้อยเต้าหนึ่งใหญ่ เดี๋ยวเด้อจ้ะ เราจะมาทางนี้ บังแหน่ก็ต้องขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง
เขามาเบิ่งใกล้ๆดิ
มัน มันกระตุกกระตัก เพราะว่ามันเป็นยามคืน เพชรอย่าดิ้นเด้อลูกเด้อ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวจะซูมให้เบิ่งเนาะจ้ะ นี่ค่ะ เราจะรีดแบบนี้ รีดแบบนี้เด้อค่ะ รีดจนกว่า เอ่อ หัวนมเพิ่นจะแฟบลงเนาะค่ะเนาะ ที่เหลือเราก็จะเก็บไว้ได้จ้ะ ประมาณ สามสี่ ชั่วโมงเนาะ เราก็จะเก็บไว้ ในอุณหภูมิที่บ่ร้อนจนเกินไปเนาะค่ะ แล้วก็บ่เย็นจนเกินไป แล้วก็มาป้อน สำหรับ อ่า คอกงัวท่านใดที่เจอปัญหาแบบ แม่งัวหัวนมเพิ่นใหญ่ ลูกเพิ่นคลอดมาแล้วบ่สามารถที่จะคาบนมกินเองได้ก็ต้องช่วยเบื้องต้นแบบนี้ก่อนเนาะจ้ะ จะเฮ็ดแบบนี้ อย่าปล่อยให้เขา คิดว่าเป็นเรื่องธรรมชาติแล้วให้เขากินนมเอง เขากินบ่ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าหัวนมใหญ่เกินไป การรีดเราก็จะบ่ บ่ บ่บีบแรงเนาะค่ะเนาะ บ่แม่นเป็นการบีบ เราจะดึงโน้มลงมาเนาะค่ะ เป็นแป้งแม่นบ่ ถ้าเป็นแป้งรีดบ่ออกอีหลีเราก็จะประคบเนาะค่ะ เพราะว่าเขาเตรียมนมมาได้เป็นอาทิตย์แล้วเนาะ เขาบ่คลอดจักเทื่อ เป็นแป้งแม่นบ่หัวนี่นะ เบิ่งติล่ะพี่น้อง เป็นก้อนเลย เป็นแป้งเลย เราต้องรีดเด้อค่ะ บ่รีดบ่ได้ ถ้ารีดบ่ออกเนาะค่ะ เราก็ต้องเอาน้ำ เอาผ้านึ่งอุ่นๆมาประคบ หรือว่าต้มผ้าให้อุ่นๆเอามาประคบเนาะจ้ะ เจ็บ เพราะว่านมเป็นแป้ง เพชร ออกบ่ ออกบ่
ออกมา
จ้ะพี่น้อง มันก็จะยาวจนเกินไปเนาะค่ะ เดี๋ยวเรารอเบิ่ง อี พี ต่อไปเนาะ การที่เราเอามากรอกใส่ขวดแล้วก็ป้อนนมน้องจั่งใดเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าบ่ชัดหรือจั่งใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเด้อจ้ะพี่น้อง คอยติดตามชม อี พี หน้าเนาะจ้ะ ว่าเราสิทำการป้อนนมน้องแบบใดน้องเขาจั่งสิได้กินนมเนาะค่ะเนาะ เราก็จะซอยอยู่แบบนี้จักมื้อน้องจั่งสิกินนมเองได้ เรามาลุ้นกันจ้ะ ทุกโตจะบ่เกินอาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะเนาะ อย่างสูงสุดจะบ่เกินอาทิตย์หนึ่ง ถ้าโตใดเก่งก็แค่สองมื้อจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อค่ะพี่น้อง เจอกันใหม่จ้า คลิปหน้า สวัสดีค่ะ